อ่ะมาเราจะแก้มือกันนะคะ500เนาะ1,000นะคะได้คืน หมดแรงไปจะได้คืนไหมเนี่ย จะได้คืนแล้วกันเนาะ
เจ้าคู่ควร
มา มา ยังไง250ยังเหลือครึ่งทางนะคะ ไม่รู้จะหมู่หรือจางเนาะ เจ๋งไปเลย คือถ้ามันเข้าอ่ะ มันก็จะง่ายเพราะว่า
เจ้าควรได้รับทั้งมวล
มันก็ไม่ได้ว่าจะเข้ากันง่ายๆใช่ไหมล่ะ800นะ
เข้ายิงเข้าเป้า
เข้าเว้ย900แล้ว ตัวเล็กก็ดูเข้ายากที อย่าทำแบบนี้ หยุดแค่นี้เลยเข้าสิ ไปไม่ถึงปลาใหญ่นะ ถึงก็ไม่เข้าอยู่ดีสู ฉันไม่อยากจะรัวเลยคือแบบ คือมันเข้าก็ดีมันไม่เข้ามันก็หายอีกไงนึกออกไหม ต้องมาลำบากเหนื่อยตามอีก เข้าให้หน่อยไหมล่ะ เจ๋งไปเลย เมื่อกี้900แล้วจะพันแล้ว แต่ว่าล่วงลงมาอีกแล้ว มาลองดู
ตอนไรที่สุดจากองค์ราชา
ดอกนี้เท่านั้นแหละได้คืนเลยได้ด้วย220นะจ๊ะ จะมีโอกาสได้มากกว่านี้ไหม
เจ้าคู่ควร
มา2ดอกโอเคทะลุไป 2,000 ถึงไหมเนี่ย
สายฟ้าจงลงมา
800 2,000นะคะก็ได้แล้ว 2,150 ก็ดีแหละที่ไปต่อ นี่ได้ 2,100 เนาะ
ยอดไปเลย
2,200 ได้เพิ่มมาอีก100ตัวใหญ่พอเข้าอยู่แหละ อ่ะก็ยังอยู่ที่ 2,200 ได้อยู่ ไหนขอลองดูซิว่ากับมังกรจะมีโอกาสไหม ชุบชุบชุบ มังกรสักตัวนะ น้องอยู่ไหนก่อน
เข้ายิงเข้าเป้า
กลายเป็นตัวใหญ่มาแทนนะคะ
เข้ายิงเข้าเป้า
เออยังดียังกลับมา 2,000 ได้ อยู่แถวๆนี้ละ 2,200
เจ้าควรได้รับทั้งมวล
แต่ตัวใหญ่ก็ถือว่ายังให้อยู่นะ ก็ถือว่ายังพอเข้าอยู่แต่ว่ามังกรก็ยังไม่ได้อะไร
หยุดนะ
บอกแล้วอยู่แถวๆนี้2,200มังกรว่าไง ยิงไม่ถึงอะไรทั้งนั้น มังกรไม่ให้เลยเว้ย ขี้งกนะก็ จะหมดเอานะอย่างนี้
หมวด
กลับขึ้นไป 2,000 ได้ไหมเนี่ย น่าจะมีโอกาสได้อยู่นะต่อไปเท่าไหร่ 2,200 เนาะ เจอตัวใหญ่ถือว่าเข้าใช้ได้อยู่ แต่ตัวเล็กแต่ก่อนนะตัวเล็กไม่เข้าเลยนะ มังกรมันไม่ให้จริงๆว่ะ ไม่ให้ที่แท้จริงๆเกินไปมากคุณพี่
องราชบุตรจากองค์ราชา
แล้วอย่างนี้ผมยังไงต่อ วัดดวงไปเลย
ยอดไปเลย
วัดดวงกันไปเลยอย่างนั้น
โอ้ไม่นะ
รอดมาได้ยังไงนี้ เออ รอดเฉย อืม เออ <laughs> เออก็ทะลุไปแล้ว2,600โอ้ยพอเถอะเนาะกว่าจะกลับขึ้นมาได้ก็ต้องเล่นเพี้ยนไปอีก
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย